จะไปหาตั๋วเพิ่นไรเจ้า ใส่ดีเก็บไปผู้เดียว ฝากถึงไอ้โบ้ด้วยครับเด้อไปตั๋วหมู่มาจากไหนครับนี่ก็ได้มาติดกับผมอีกกล่องด้านล่างนี่ครับ จะไปหาตั๋วเพิ่นไรเจ้า ใส่ดีเก็บไปผู้เดียวเดี๋ยวเขาจะหาว่าขี้โม้อีก <laughs> ไปถือไอ้โบ้ตั๋วมาได้ครับ
เป็นว่าประหยัดเนี่ยครับ
ประหยัด ครับดีวะ
ฮะ
ครับดีวะ
ในการเนี่ย
กะแรงเกินเนาะ
ครับ
เป็นไงมีปัญหาอย่างไรจะได้มาติดกล้องมาเนี่ย
กินน้ำมันครับ
เคยโบ้ตั๋วนำ
แม่นครับถือโบ้ตั๋ว
<laughs> โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ขอบคุณหลายๆครับครับไอโบครับผมก็จะเป็นการแนะนำและก็บอกต่อเนาะอันนี้ก็เป็นเครื่อง P11 นะครับผมวางเครื่องมาใหม่นะกับมาติดกล้องด้านล่างเพิ่มกับติดคันเร่งไฟฟ้าไปก่อนหน้านี้เพิ่นบอกว่า ติดกล้องคันเร่งไปอย่างเดียวกับอัตราเร่งดีนะครับผมขับสบายขึ้นนะครับแต่ขับดีตอนรถเปล่ารถหนักขึ้นเนินดันเขาเรียบร้อยครับผมกลับขึ้นสภาพเดิมก็เลยต้องมาเพิ่มกล้องด้านล่างนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสนใจก็ติดต่อได้ครับช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟจบแน่นอนครับผมขอบคุณหลายครับไปเดินทางปลอดภัยครับครับผมสวัสดีครับ